ออปชั่นไฮเทคอย่างกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ Parking Pilot อัจฉริยะรถจอดเอง หลังคาแก้ว รวมทั้งภายในที่สวยงามหรูหรามาก ก็แน่นอนค่ะด้วยสมรรถนะของความเป็น E-Class เนี่ย บวกผสมกับเครื่องยนต์ดีเซล ก็กลายมาเป็นนะคะ ส่วนผสมที่ลงตัวแบบที่ทุกๆคนเนี่ยคาดหวังไว้ตามสไตล์ของ E-Class เลยค่ะ ถ้าตัว สองหนึ่งสอง เนี่ยมันจะเหลี่ยมมันจะเรียบไปหมดเลย แต่ของ สองหนึ่งสาม เนี่ยเรียกว่าเส้นสายเขาเนี่ยพลิ้วไหวอลังการ dramatic มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะเน้งก็มาพร้อมกับรถเข้าใหม่ที่เป็นรถซีดานอารมณ์สปอร์ตนะคะ เรียกว่าเป็นรุ่นที่ฮิตที่สุดรุ่นหนึ่งที่เราขายเลยก็ว่าได้ค่ะ กับ E สองสองศูนย์ D AMG นะคะ เป็น E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เรียกว่ายังอยู่ในโฉมปัจจุบัน แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดนะคะ AMG แล้วก็มากับเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆด้วยนะคะ ออปชั่นของเขาเนี่ยแพรวพราวมากจริงๆนะคะ เรียกว่าครั้งแรกที่เน้งรีวิวรุ่นนี้ไปเนี่ยได้ยอดวิวถึง หนึ่ง ล้านกว่าวิวเลยทีเดียวนะคะ ทั้งภายนอกที่สวยงามนะคะ ออปชั่นไฮเทคอย่างกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ Parking Pilot อัจฉริยะรถจอดเอง หลังคาแก้ว รวมทั้งภายในที่สวยงามหรูหรามากด้วยสีน้ำตาลอารมณ์เหมือนกาแฟใส่นมนะคะ แล้วก็การตกแต่งภายในนี่คือหรูสุดๆเลยวันนี้เน้งก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปชมความสวยงามของรถคันนี้กันนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่ได้มารีวิวรถรุ่นนี้นะคะ แล้วคันนี้ค่ะ ราคาของเขาพิเศษมากจริงๆ เมื่อเทียบกับสภาพปีรถแล้วก็เลขไมล์นะคะ สวยงามใหม่เนี้ยบทั้งภายนอกและภายใน แต่ขายแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างมาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับภายนอกนะคะ เนื่องจากเป็นตัว AMG Sport Package แน่นอนค่ะ ก็ต้องสวยงามด้วยชุดแต่ง AMG นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า กันชนหลัง สเกิร์ตข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นการตกแต่งด้วยตัวหน้ากระจังแบบ AMG ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเบนซ์ดาวใหญ่ แล้วก็ที่ฝากระโปรงเนี่ยก็จะเป็นโลโก้เบนซ์แบบดาวจมประดับอยู่นะคะ นอกเหนือจากนั้นที่ตัวหน้ากระจังตัวเนี้ยก็ยังเป็นสองแถบ โดยที่ทั้งรอบกระจังแล้วก็ตรงแถบในกระจังเนี่ยก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมเงางามอีกด้วยนะคะ เหนือดาวเบนซ์เนี่ยมีกล้องนะคะอยู่หนึ่งตัวค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตัวของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ที่อยู่ทางด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาบริเวณข้างใต้กระจกมองข้างนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นคันนี้เนี่ยยังมาด้วยไฟหน้าตัวท็อป Multi Beam แอล อี ดี ค่ะ ซึ่งมี แอล อี ดี หลายสิบดวงทำงานสอดประสานกันทำให้เกิดความสว่างไสวไม่ว่าจะเป็นสภาพถนนแบบไหนก็ไปพร้อมๆกับคุณได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็ยังมาพร้อมออปชันดีๆ อย่างตัว Hand Free เปิดฝาท้ายแบบไม่ต้องใช้มือจับอีกด้วยนะคะ เพียงแค่เราถือกุญแจเอาไว้ แล้วก็เตะเข้าไปเบาๆแบบนี้ค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ภายในเนี่ยมีพื้นที่เก็บของกว้างใหญ่เลยตามสไตล์ E-Class นอกจากนั้นนะคะโฉมนี้เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะตัว AMG เนี่ยยังมีฟังก์ชันนะคะที่สามารถที่จะพับเบาะด้านหลังได้อีกด้วยนะคะ เราก็เปิดสลักตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวตอนที่เราเข้าไปรีวิวเบาะหลังเนี่ยเน้งจะพับให้ดูอย่างง่ายดายเลยค่ะ ตอนปิดฝาจะใช้วิธีเตะก็ได้ หรือว่าจะกดเบาๆที่ตัวปุ่มฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้ก็ปิดได้ลงอย่าง smooth เลยนะคะสำหรับในส่วนของเครื่องยนต์นะคะสำหรับตัว สองหนึ่งสาม เนี่ยเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีให้เลือกระหว่างดีเซลล้วนๆแบบคันนี้นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าแบแรงบิดมาเต็มๆ แบบที่ทุกคนชอบกันมากๆในความเป็นดีเซลของเขานะคะแล้วนอกเหนือจากตัวนี้ก็ยังมีออปชันที่เป็นเบนซินไฮบริดปลั๊กอินให้เลือกอีกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่ร้านเราก็จะมีแต่ตัวดีเซลอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะก็แน่นอนอ่ะด้วยสมรรถนะของความเป็น E-Class เนี่ยบวกผสมกับเครื่องยนต์ดีเซลก็กลายมาเป็นนะคะส่วนผสมที่ลงตัวแบบที่ทุกๆคนเนี่ยคาดหวังไว้ตามสไตล์ของ E-Class เลยค่ะ คราวนี้นะคะนี่จะชวนทุกๆคนนะคะมาดูภายในกันซึ่งบอกเลยว่าภายนอกดำภายในสีเบจน้ำตาลเนี่ยสวยหรูมากๆนะคะเราก็จะเข้ารถกันเนี่ยด้วยระบบ Keyless Go นะคะเพียงแค่นั้นถือกุญแจไว้นะสัมผัสตรงนี้นั่นก็จะล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเข้าไปก็คือสัมผัสแบบนี้เลยแล้วก็เปิดแบบนี้มาเลยนะคะโอ้โห สวยงามหรูหรามากจริงๆนะสำหรับเบาะน้ำตาลเนี่ยกินขาดมากๆเลยนะคะเขาจะไม่ได้น้ำตาลไปหมดนะคะจะเป็นน้ำตาลแบบ two-tone ก็คือพวงมาลัยนะคะจะเป็นสีดำแล้วก็คอนโซลด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำหนังนะคะแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลเดียวกับเบาะโอ้โหสวยบาดใจมากๆจริงๆนะรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็น E-Class ที่ทำภายในที่สวยมากที่สุดเท่าที่ทำมาแบบขาดกระจุยเลยจริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวนี้จะพาไปดูนะออปชั่นข้างในกันดีกว่าค่ะภายในของ สองหนึ่งสาม นะคะบอกเลยว่ามันต่างกับ สองหนึ่งสอง หรือ สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยคือมากเลยจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าตัว สองหนึ่งสอง เนี่ยมันจะเหลี่ยมมันจะเรียบไปหมดเลยแต่ของ สองหนึ่งสาม เนี่ยเรียกว่าเส้นสายเขาเนี่ยพลิ้วไหวอลังการ dramatic มากๆนะคะจะเห็นเลยว่าที่สายเอ่อเส้นสายของเบาะเนี่ยนะคะไม่เจอเส้นตรงเลยนะคะจะมีการโค้งตั้งแต่ตรงไหล่นะคะแม้แต่ตรงไหล่เนี่ยก็จะมีองศาอยู่แล้วก็มีการบิดพลิ้วนะคะตลอดเวลาเลยนะตั้งแต่ด้านบนลงจนถึงด้านล่างนะคะแล้วก็มีการใช้ด้ายถึงสองสีด้วยกันในการเย็บไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับเบาะหรือว่าจะเป็นสีดำที่ใช้ในการตัดขอบให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะนอกจากตัวเบาะเนี่ยจะมีเส้นสายพลิ้วไหวที่ดู เซ็กซี่สวยงามมีเสน่ห์แล้วเนี่ย นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเองเนี่ยยังมีออปชันดีๆอีก สอง อย่าง อย่างหนึ่งก็คือออปชันส่วนของเบาะร้อนนะคะ ซึ่งเราสามารถกดแล้วทำให้เบาะเนี่ยมีความอุ่นขึ้นมาอีกด้วย ซึ่งในเมืองนอกเนี่ยแน่นอนเขาเน้นเพื่อความอบอุ่นนะคะ แต่ในเมืองไทยเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นเหมือนกับการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเวลาที่เราขับรถนานๆได้นั่นเอง อีกเลือกเล่นหนึ่งที่เกี่ยวกับตัวเบาะนะคะ ก็คือในส่วนของคนขับเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกนะคะ กดปุ่มตัว L ตัวนี้ แล้วปรับเบาะทุกอย่างของคนที่นั่งด้านซ้ายเนี่ยให้เหมือนกับเบาะของตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ปรับเอนนอนนะคะ ปรับที่วางขา หรือว่าปรับเบาะร้อนก็สามารถที่จะปรับแล้วก็ดูแล service คนที่เดินทางไปกับเราได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของออปชันภายในรถนะคะ บอกเลยว่าเต็มอลังมากมายกันแบบสุดๆเลยนะคะ โดยที่ตัวรถเนี่ยประกอบด้วยจอทั้งหมด สาม จอด้วยกัน ก็คือตัวจอกลางซึ่งเป็นจอ command นะคะ หรือจริงๆเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยเราก็จะเรียกว่า Mercedes-Benz User Interface หรือว่า เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นจอด้านหน้านะคะ ซึ่งอยู่แทนที่เรือนไมล์หน้าปัดของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือรถรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ที่เป็นเข็มเหมือนที่เราเคยเห็นกัน แต่ถูกแทนที่ด้วยจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วเลยทีเดียว ซึ่งมีออปชันมากมาย แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวกันนะคะ ส่วนจอที่ สาม ซ่อนอยู่ตรงไหนนะคะ มีใครทายถูกกันบ้างนะคะ จอที่ สาม เนี่ยไม่ได้อยู่ภายในรถค่ะ แต่อยู่นอกรถ โอ้โห อยู่ยังไงนะคะ จอนี้ก็คือ Head Up Display นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการเหมือนฉายภาพโฮโลแกรมเนี่ยขึ้นไปอยู่บนท้องถนนนะ เวลาที่เราขับเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถที่จะมองเห็นจอตัวเนี้ยฉายอยู่กลางอากาศได้ แล้วก็จะเป็นจอที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเร็วรถในขณะนั้น แล้วก็ข้อมูล Navigator นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเนก็จะคัดออปชันเด็ดๆของจอแต่ละจอเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ สำหรับก่อนที่จะเข้าไปถึงจอเนี่ยเรามาดูปุ่มที่ใช้ในการควบคุมจอต่างๆกันก่อนนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย AMG สาม ก้านแบบโครเมียมนะคะ โดยที่เขาก็จะใช้โครเมียมแบบ matte matte เงาเงาเหมือนอารมณ์แบบ galvanize นะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราทันสมัยมากๆ หลังพวงมาลัยก็ยังจะมีปุ่ม paddle shift นะคะ ให้เราสามารถ shift เกียร์บวกลบ ให้อารมณ์เหมือนเราขับเกียร์ธรรมดาอีกด้วย บนตัวพวงมาลัยเองนะคะ ก็จะมีตัวปุ่มสำหรับควบคุมหน้าจออยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยที่ปุ่มซ้ายเนี่ยจะควบคุมตัวจอกลางนะคะ ส่วนปุ่มขวาก็คือควบคุมตัวจอที่อยู่ของคนขับตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอของคนขับนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกตั้งค่าได้อย่างมากมายนะคะ ทั้งเมนูที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Service Assistant เมนู Trip นะคะ ที่ใช้ในการดูเลขไมล์ที่ขับไปแล้ว ดูเกี่ยวกับการ บริโภคน้ำมันต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการดูเมนู Navigation วิทยุต่างๆนะคะ หรือเราก็ยังสามารถที่จะปรับนะคะคอนเทนต์ของตัวหน้าจอนี้เนี่ยให้มีเนื้อหา มี interface ต่างๆเนี่ยตามที่เราชอบเนี่ยสามารถที่จะทำได้ด้วย หรือรวมถึงนะคะปรับเนื้อหาแล้วก็ตำแหน่งนะคะของ Head Up Display ก็สามารถทำได้ผ่านปุ่มทางด้านขวาแล้วก็หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวจอกลางเนี่ยเรียกว่าออปชันแพรวพราวมาก นอกเหนือจากตัว Navigator ที่เรารู้จักกันดี หรือจะเป็นการปรับนะคะสี Ambient Light ได้ถึง หกสิบสี่ สีกันแล้วนะคะ ก็ยังมีออปชันเทพๆอีกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่เพียงแค่เราเข้าเกียร์ถอย มันก็จะจำลองภาพนะคะ ที่เหมือนกับ Bird Eye View ถ่ายลงมาจากฟ้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยประมวลภาพมาจาก เอ ไอ นะคะ กล้อง สี่ ตัวรอบตัวรถเราแบบนี้นะคะ แล้วกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีประโยชน์กว่านั้นอีก เพราะมันทำงานร่วมกับ Parking Pilot ปุ่มตัว P ตรงนี้นะคะ ที่มันก็จะคอยหาที่จอดให้เราได้นะคะ เวลาที่เราอยากหาที่จอดเนี่ยเป็นช่องนะคะ เราก็ตบเกียร์ เอ่อ ตบไฟเลี้ยวเอาไว้นะคะ เราก็กดปุ่ม Parking Pilot เมื่อเขาหาเจอเขาจะบอกเรา เราก็บอกเขาให้จอดเลย รถจะทำการหักเลี้ยวพวงมาลัยเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเองทั้งหมดโดยที่เราเนี่ยนั่งกดมือถือชิลๆอยู่ในรถได้เลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันดีๆนะคะ ที่เรียกว่ารีวิวกันยังไงก็ไม่หมดนะคะ ทั้งเรื่องของ Dynamic Select ปรับการขับขี่ได้ถึง ห้า โหมด ตั้งแต่โหมด Individual นะคะ ที่เราสามารถปรับแยกความสปอร์ตของตัวเครื่องยนต์กับตัว Handling ได้ Handling พวงมาลัยได้นะคะ หรือจะเป็นโหมด Sport Plus Sport Comfort หรือ Eco นะคะ ที่เน้นในเรื่องของความสปอร์ต เน้นในเรื่องของความประหยัดแตกต่างกันไปนะ อันนี้ก็เรียกว่ารีวิวไปในหลายคลิปกันแล้วนะคะ อื่นๆอันใดนะคะ คือจอตัวนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือน iPad ตัวหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปในฟังก์ชัน Connect นะคะ แล้วใช้ตัวรถเนี่ยเป็นเว็บเบราว์เซอร์ได้อีกด้วย ก็คือเมื่อเราต่อรถกับอินเทอร์เน็ต อาจจะเป็น Wi-Fi ณ ห้างนั้น หรือว่าต่อกับ Hotspot มือถือของเราก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้เหมือนกับเบราว์เซอร์ เหมือนเข้า Google Chrome เหมือนกับเราเข้า Safari แบบนี้เลยนะคะ เราก็เข้าไป browse อินเทอร์เน็ตได้เลย หรือนอกจากนั้นนะคะ ในฟังก์ชัน Connect ตัวนี้เองเนี่ย เรายังสามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ ตัว Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้อีกด้วย หากว่าเรามีมือถือ Apple เราต้องเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปกับตัวรถนะคะ แอปใดๆที่ support Apple CarPlay เช่น Google Maps Siri นะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นไปใช้งานอยู่บนตัวรถได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะอ่า นะคะ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ อีกมากมายนะ การตั้งค่าในตัวรถเนี่ยเรียกว่าอลังมากจริงๆนะคะ แล้วก็นะคะสามารถที่จะใช้ เพลงในมือถือเราทั้งหมดเนี่ยเล่นที่ลำโพงของตัวรถ ซึ่งเป็นลำโพง Burmester จากเยอรมันนะคะ นอกจากความงามของดีไซน์ของฝาปิดลำโพงที่แบบเรียกว่าเป็นเหมือน accessory อย่างหนึ่งให้กับตัวรถเนี่ย ระบบเสียงเนี่ยก็ยังแบบว่าไพเราะเพราะพริ้งนะคะ เน้นความใส เน้นความสวยงามของเสียงอีกด้วยสำหรับเครื่องเสียง Burmester ตัวนี้นะคะ รีวิวข้างหน้าเนี่ยกันไปอย่างเข้มข้นแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปดูด้านหลังกันนะว่านั่งสบายขนาดไหน แล้วก็โชว์ออปชั่นเด็ดนะคะ การพับเบาะเป็นสไตล์ เอส ยู วี ได้อีกด้วยค่ะสำหรับเบาะหลังนะคะ ก้าวเข้ามาเนี่ยก็แน่นอนเลยนะคะ กว้างขวางสบายมากๆนะคะ legroom มหาศาล นะคะ ตัวที่นั่งตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าระยะขาเนี่ยยาวกว่าตัวซีรีส์ห้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นนั่งยาวได้ชิลๆเลย นอกจากนั้นค่ะ ตัวหนังที่ใช้เนี่ยยังใช้หนัง Nappa ทั้งหมดทั้งคันอีกด้วย นอกจากจะดูเรียบหรูนะคะ ก็ยังทำให้ผิวสัมผัสเนี่ยมีความเนียนนุ่มมากๆนะคะ เป็นหนัง Nappa ท่านไหนที่เคยสัมผัสก็จะหลงรักเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะหลังของเราเนี่ยยังมีองศาของการเอนที่มีความ curve มากเลย ทำให้เวลาเรานั่งนานๆเนี่ยไม่เมื่อยนะคะ เป็นรถที่ออกแบบมาให้ความสำคัญกับคนที่นั่งหลังเนี่ยไม่น้อยไปกว่าด้านนั่งด้านหน้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนที่อาจจะเล็ง E-Class ไว้เป็นแนวรถผู้บริหารมีคนขับรถก็เรียกว่าเหมาะมากๆ หรือหากท่านไหนที่เล็งไว้ว่าเราจะขับเองด้วยนะคะ มีคนขับด้วยเนี่ยก็เรียกว่าเหมาะเจาะเลยทีเดียว นั่งหลังเนี่ยเรายังมีเครื่องเสียง Burmester เป็นของตัวเองนะคะ มีม่านข้างประตูหลังเป็นของตัวเอง แล้วก็มีหลังคาแก้วพาโนทางด้านบนอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นมาพับเบาะกันดูเลยนะคะว่าสามารถที่จะพับได้นะคะ แบบชิลๆกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งการพับเบาะนะคะ เราก็ปลดสลักทางด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พับลงมาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะทำให้เกิดพื้นที่ใส่ของที่กว้าง เชื่อมกันเลยตั้งแต่ด้านหลังนะคะ มาเรื่อยมาจนถึงด้านหน้า ชนกับหลังคนขับตรงนี้เลยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่านะคะออปชั่นจัดกันเต็มอลังอลังมากๆ แค่มูลค่าออปชั่นก็ล้านกว่าบาทเข้าไปแล้วนะคะสำหรับตัว AMG นะคะที่เพิ่มกันเข้ามาแบบเต็มๆนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็ติดต่อมาหาทีมงานของเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือ add ไลน์เข้ามาได้ค่ะที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall นะคะ ทีมงานทุกคนก็คอยยินดี service ท่านอยู่นะคะ กับรถคันนี้ในราคาเพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการอัปเดตรถเข้าใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ